โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนในเรื่องของการเปลี่ยนถ่านไบออสกันนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่มีอาการนาฬิกาคอมพิวเตอร์ไม่ตรง ตอนเปิดเครื่องมาก็ให้อ่ามีรูปขึ้นว่าให้บูตไบออสอะไรอย่างนี้นะ ก็อาจจะเป็นที่ถ่านไบออสนะ ก็ให้ทุกคนมาสังเกตที่ถ่านไบออสก่อน อันดับแรกนะครับ ให้เราไปหาที่ให้เราไปหาซื้อถ่านไบออสที่เซเว่นโลตัสก็ได้นะครับ จะอยู่โซนหน้า ผมจะขึ้น ผมจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะ โอเคนะ แล้วก็จะมีเบอร์เบอร์ถ่านนะ อ่า เบอร์ถ่านผมก็จะขึ้นไว้ให้ โอเคนะ เบอร์ถ่านก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับในการเปลี่ยนถ่านไบออสนะครับ ก็วิธีก็ง่าย ๆนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ผมก็ให้เรานี่มาดูตรงนี้นะครับ ถ่านไบออสตรงนี้เลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวครับ นี่ถ่านไบออสว่ามันจะมีเบอร์อย่างนี้นะ ก็ให้เรานี่เอาไขควงนะงัดงัดตรงนี้ไว้ งัดออกมาปุ๊บ แล้วก็อ่าดูเบอร์ว่าจะเป็นเบอร์อะไร แต่มาตรฐานก็จะเป็นเบอร์ที่ผมเคยเอารูปขึ้นไว้ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ขั้วบวกออกมานะขั้วบวกออกมาปุ๊บใส่เข้าไป แต่ตอนทำนี่เราต้องปิดเครื่องก่อนนะ อันนี้ผมปิดเครื่องไม่ได้ไง ผมถ่ายคลิปอยู่ ก็ถ่าย ก็ใส่ไปปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็อ่าเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาตั้งเวลา แล้วก็มาตั้งเวลาตรงนี้นะ ใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันจะได้อ่าการในการเซฟ ในการเซฟอ่านาฬิกาคอมพิวเตอร์นะ ก็สำหรับใครที่มีอาการแบบนี้ก็ครับ ก็ให้สังเกตไปที่ถ่านไบออสอันดับแรกเลยครับ ก็คลิปนี้เขาจะขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วย อ่า บาย